ครับทักทายนะครับกันวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง ตอนนี้5:15นะ อากาศก็ครึมๆนะครับเหมือนฝนจะตกลิ่นๆนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิงนะครับอ่ะเดี๋ยวหันมานี้ พามาเบิงแม่เบลล่านะครับ แม่เบลล่าตัวเนี้ยนะครับผสมไปได้39มื้อแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ไปผสมต่างของมานะครับ ไปผสมกับของแดนสยามมันมานะครับ พ่อพันธุ์ซื้อบอยนะครับบอยอุบล อายุได้การผสมกับ39มื้อเนาะท้องก็เริ่มตุงๆเนาะคันเทียบจริงๆเนี่ย39มื้อ ท้องขนาดนี้ถือว่าท้องยังเล็กนะครับ ลูกอาจจะบ่ดกมากนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะนะครับ ว่าจะได้จักโตแนมผ่านกล่องอาจจะบ่เห็นแต่ว่าคันห้องยกเป็นเสีย เห็นว่าชัดเนาะ ยกประมาณเนี้ยครับเนี่ยจะเห็นว่ามีราวนมนะครับขึ้นชัดเจนเลย ชัดเจนก็คือท้องนะครับ ท้องชัดเจนนะครับ แต่ว่า จะได้ลูกจักโตเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาต้องมาลุ้นเอานะครับสำหรับคนที่อยากได้แม่พันธุ์พ่อพันธุ์สีสว่างนะครับ ของนี้ก็ลอง ติดตามไว้นะครับ ตอนนี้ได้39มื้อเนาะปกติเนี่ยม้าเขาจะคลอดตอนอายุ60ถึง62มื้อนะครับ ตามกำหนดคลอดก็จะอยู่วันที่1พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ว่าจะได้จักโตน่าจากการคาดคะเนนะจะบ่เกินท้องประมาณนี้ อาจจะได้บ่เกิน5โตนะครับเดาๆนะเพราะท้องมันเล็กนะครับ ท้องมันเล็กปกติคันโตได้ลูกดกๆนะ40มื้อนี่ท้องจะกลมปุ๊กแล้วแต่ราวนมลงชัดเจนนะครับ ตัวนี้ลงแต่ราวนมแต่ท้องยัง บ่ใหญ่แห้งอาจจะบ่ดกแห้งเนาะนะครับ แต่ว่าจังได๋ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ สักประมาณวันที่1พฤศจิกา เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะตัว นี้เพชรพลอยครับฉีดถึงดามหูไปเมื่อเช้าเนี่ย โอเคครับ โอ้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 อ๋ออยากเล่นน้ำอ่ะโอเคครับ